ครับก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยร้องเพลงช้านะครับแล้วก็เป็นสไตล์ Asian pop ด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่เคยร้องซิงเกิลแรกซิงเกิลที่สองเป็นแนวสไตล์ผมเลยก็น่ารักน่ารักไปนะครับแต่ เพลงนี้พอมาถึงเพลงนี้มันได้ร้องเพลงช้ามันได้สื่อสารมากขึ้นมันได้ อารมณ์ที่แบบอบอุ่นมากขึ้นก็รู้สึกโหดีใจมากที่ที่ปล่อยซิงเกิลนี้ออกมา
มันเรามีแนวคิดยังไงถึงแบบอ่ะสองเพลงแรกมันมันไม่ใช่เพลงช้าพอมาเพลงที่สามเป็นเพลงช้าทำไม
อ่ะ มีแนวคิดยังไงจริงๆก็อยากร้องเพลงช้ามาตั้งนานแล้วเรารู้สึกว่าเราดูคลิปของศิลปินท่านอื่นๆแล้วร้องเพลงช้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันอบอุ่นจังทำไมดูแล้วเท่จังเราก็อยากมีเพลงช้าบ้างเพราะว่าเราเคยมีเพลงเร็วไปแล้วมีเพลงเต้นไปแล้ว
อืม
ก็อยากมีเพลงช้าให้แฟนคลับได้ฟังความแปลกใหม่อะไรบ้างครับ
แล้วมันออกมาตอนช่วงสิ้นปีพอดีอารมณ์แบบเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ก็มันอารมณ์เหงาด้วยเหมาะกับบรรยากาศด้วยซึ่งเพลงเพลงนี้ผมต้องเล่าก่อนว่ามันมี based on true story ด้วยมาจากเรื่องส่วนตัวของผมด้วยครับซึ่งความห่วงใยเนี่ยมันเป็นความรักของคนคนหนึ่งที่มีให้กับคนหนึ่งนะครับซึ่งระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราทำสิ่งต่างๆทำความทรงจำทั้งความรักทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างเป็นความทรงจำหมดแต่ว่าวันหนึ่งเราต้อง
อืม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นความรักที่ มันก็ดีนะอยู่ไกลกันแต่ยังมีความคิดถึงกันมีความห่วงใยกันอยู่เสมออย่างเงี้ยความรักมันมันไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันยังคงอยู่ในใจเราเสมออะไรเงี้ยครับเราก็ถ่ายทอดเป็นบทเพลงนี้ออกมาซึ่งร่วมงานกับพี่แม็กซ์ ศรัณย์ด้วยนะครับซึ่งดูคอนเสิร์ตเนี่ยได้ทำเป็นโปรเจกต์พิเศษมาเราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็พี่แม็กซ์
อ่า
ศรัณย์ก็เป็นคนเขียนทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับแล้วก็ร่วมแต่งกับพี่หนึ่ง อี ที ซี ด้วยซึ่งเข้าทาง
อืม
อี ที ซี เพราะว่า อี ที ซี จะเหมาะกับเพลงพวกเพลงเศร้าเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรียนรู้งานตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ มีส่วนสำคัญในการถ่ายทอดเรื่องราวให้กับพี่ๆนักแต่งเพลงครับ
อืมจริงๆเท่ากับร่วมงานกับอ่าเราโปรดิวเซอร์มืออาชีพ
โอ้โหมืออาชีพมากๆครับเพราะว่าพี่แม็กซ์ ศรัณย์เนี่ยต้องบอกว่าแต่งเพลงอะไรก็ดังนะครับทั้งพี่นิวจิ๋วทั้งพี่นนทนนท์นะครับซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ร่วมให้เขาแต่งเพลงด้วยซึ่งก็บอกว้าวมากว้าวสำหรับ BENZALERT มากๆ
จริงแล้วมันมันมีเมโลดี้อะไรที่แบบพิเศษสำหรับเพลงนี้บ้าง
เมโลดี้ใช่ไหมครับมัน ต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์ Asian pop ซึ่ง Asian pop เนี่ยก็มีความป๊อปผสมไปด้วยมีความเอเชียหน่อยซึ่งมันฟังได้ง่ายฟังได้รื่นหูเมโลดี้ก็ฟังไม่ยากเพราะว่าดนตรีเนี่ยเหมาะกับคนไทยอยู่แล้วซึ่งคนไทยชอบฟังอะไรที่แบบง่ายๆเรียบๆแล้วก็เหมาะกับเนื้อร้องที่ค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
เปรียบเปย ทางศัพท์นะครับให้ความรักให้ข้อคิดอะไรต่างๆซึ่งเป็นศัพท์ที่ คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ
อืมอ่าแล้วอย่างชื่อเพลงอะใยห่วงทำไมทำไม
ใยห่วงอืมใยห่วงห่วงใยครับ
ต้องใช้คำว่าใยห่วง อืม
ทำไมต้องใยห่วงซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีนะครับพี่เขาก็คิดคอนเซปต์ว่าใยห่วงนะเพราะว่ายังไม่มีคนใช้
อืม
จะได้ดูแบบเป็นของเราไปเลยแล้วก็เหมาะกับที่ที่ผมได้บอกเขาว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอยากได้เพลงเป็นแนวไหนใยห่วงก็เป็นเอ่อชื่อเพลงที่ตอบโจทย์สำหรับเนื้อเรื่องที่เราถ่ายทอดไปให้เขาเหมือนกันแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยใยห่วงเนี่ยมันก็เป็นแทนแทนความรู้สึกของเราด้วยแล้วก็แทนความรู้สึกของใครหลายๆคนที่มีโมเมนต์ตรงกับเพลงเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ชื่อใยห่วงเลยครับ
อ่า อืม สำหรับซิงเกิลนี้เตรียมงานนาน
นานไหมอะครับจริงๆคุยกันไม่นานครับประมาณเดือนนิดๆก็ได้เอ่อร่วมโปรเจกต์นี้เดือนนี้นี่ครับเดือนหน่อยๆประมาณเกือบสองเดือนครับก็เลยเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็แต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ่าย
อืม
เอ็ม วี เลยนะครับแล้วก็รอวันวันปล่อยแล้วก็ปล่อยออกมาแล้ว
เออเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
กระแสตอบรับสำหรับเพลงใยห่วงนี่ก็รู้สึกดีครับผมไปอ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่เขาเม้นต์ใน
อือฮึ
YouTube มาหรือว่าจะเม้นต์ในสตรีมมิ่งช่องทางต่างผมตามไปอ่านรู้สึกว่าเขาจะมีโมเมนต์ที่ตรงกับเนื้อเพลงเขาก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาอะมีความรักผ่านมาเป็นยังไงบ้างมีโมเมนต์ที่เหมาะกับเนื้อท่อนไหนบ้างเขาก็จะส่งส่งมาบอกเราเพื่อโอ้โหเอ้ยรู้สึกดีอ่ะเราเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมันจะไปตรงกับความรู้สึกของใครมากขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงช้าเราอยากสื่อสารกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วที่ได้ปล่อยเพลงใยห่วงออกมามันก็ยิ่งโดนใจผิดเพราะว่าเขามันตรงกับของเขาแล้วก็มันตรงกับของเราด้วยอ่ะเอ้ยใยห่วงเนี่ยมันสามารถแทนความรู้สึกของใครหลายๆคนก็ได้เรารู้สึกว่าเราก็ร่วมเป็นกำลังใจเล็กๆให้เขาแล้วก็ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกของเราด้วยของเขาด้วยเข้ามาด้วยครับ
อืม อืม อ่า อ่าแล้วอย่างตัว เอ็ม วี อ่ะพูดถึงเอ็ม
ครับ
วี นิดนึง
เอ็ม วี
ว่ามีได้พี่แจ็คไรเดอร์
อ่า
มา
จริงๆรู้จักพี่แจ็คไรเดอร์เนี่ยต้องบอกว่ารู้จักพร้อมๆกับพี่แม็กเลยนะครับก็รู้จักพร้อมโปรเจกต์ที่ดูคอนเสิร์ตจัดขึ้นมานะครับพี่แจ็คไรเดอร์ก็เขาก็ยังไม่เคยกำกับนะครับแล้วก็เรารู้จักอยู่แล้วเขาก็อยากทำ
อืม อ่ะ
เอ็ม วี แล้วก็อยากกำกับอยู่แล้วเราก็เอาพี่แจ็คมากำกับมิวสิกวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ได้น้องโฟกแล้วก็พี่ก๊อฟมาเล่นถ่ายทอดความรู้สึกของเนื้อเพลงไปอีกซึ่งพี่พี่ก๊อฟเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็โฟกเนี่ยเราเคยร่วมงานซีรีส์กันอยู่แล้วก็ทำงานสบายๆครับรู้สึกดี
อืม
feel good มากๆเวลาทำงานนะครับพอห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปั๊บพี่พี่แจ็คไรเดอร์ก็บอกต้องถ่ายทอดอารมณ์นะต้องเศร้านะต้องปนเศร้าหน่อยๆแต่มีความรู้สึกดีอยู่นะเขาก็ถ่ายทอดมาให้เราสมกับเป็นผู้กำกับ
อ่า อ่า
ที่เราเคารพนับถือ
อ่ะจริงร่วมงานพอรู้จักกับพี่แจ็คอยู่แล้วพอได้ร่วมงานกับพี่แจ็คแล้วเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานเป็นยังไงบ้างจริงๆ
การทำงานร่วมงาน
การทำงานก็ พี่แจ็คจัดวิทยุแล้วผมก็เคยไปสัมภาษณ์นะครับที่รายการวิทยุของเขาก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนเฮฮาครับตลกตลกแล้วก็เชียร์ทีมฟุตบอลตรงข้ามกับผมด้วยนะครับก็เลย <laughs> สนิทกันมากขึ้นเพราะว่าทลายกำแพงสำหรับแมนยูลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยครับรู้สึกว่ามันสนุกสนุกมากๆที่ได้ร่วมงานครั้งหนึ่งกับเอ่อเขาเรียกว่าพิธีกรชื่อดังนะครับนักจัดรายการวิทยุชื่อดังเอกแล้วก็
อือฮึ
เขามาทำเป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้กำกับของเราก็ ร่วม มีความสุขที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ของเขาด้วยนะครับ
จริงๆตอนร่วมงานกันเคี่ยวไหมเป็นผู้กำกับที่ที่ดุไหมหรือแบบก็อารมณ์ดีปกติตามที่เราเคยเจอ
เคี่ยวไหม อารมณ์ดีแต่ก็มีความดุบ้างเพราะว่าเขาก็ยังไม่เคยทำเขาก็จะเนียบเนียบหน่อยนะครับในเรื่องของมิวสิกวิดีโอ
อ่า
เขาก็เลยเอ้ย ซีนนั้นพี่อยากได้อย่างนั้นนะขอ นิ่งๆหน่อยขอถ่ายทอดอารมณ์หน่อยนะไม่ขยับเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายทอดความเป็นผู้กำกับของเขาออกมาใช่ครับ
อ่าเป็นสไตล์
มีความดุๆหน่อยใช่ครับเป็นสไตล์ของเขาแต่ก็มีความฮาๆปนหน่อยเพราะว่าด้วยสไตล์ของเขาไม่ใช่คนแบบดุดันอะไรมากแต่เขาก็เป็นคนที่เฮฮาอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม อ่ะแล้วอย่างตัว อ่าโฟกัสกอฟทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้
อ่ะ ทำไมถึงเป็นสองคนนี้เพราะว่า คือโฟกกับพี่ก๊อฟเนี่ยต้องบอกว่าเขารู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เขามี moment ที่เรามองเห็นแล้วก็น่ารัก
อืม
เราก็เลยเอ้ยเขาน่าจะเป็นตัวแทนที่มาถ่ายทอดความรู้สึกใน เอ็ม วี เราได้ดีแล้วก็เรารู้จักกันอยู่แล้วอยากให้ทำงานง่ายครับก็เลยเอาสองคนนี้เข้ามาเล่นเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ครับ
อืม เรียกว่าพอผลงานออกมาแล้ว
ครับ
โอเคไหม
โอเคไหมโอเคมากๆครับจริงๆผมคืออยากแค่ร้องเพลงอ่ะผมก็มีความสุขแล้วยิ่งแฟนคลับให้ให้การตอบรับที่ดีผมก็ ความสุขมากๆขึ้นไปอีกครับ
อืม
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานชิ้นต่อๆไปในโปรเจกต์ต่อๆไปได้ดีมากๆครับ
อืมจริงๆพี่แอบเห็นในอินเทอร์เน็ตว่ามีการลงคอร์ดของเพลงนี้
อ่า เอ้ย
ด้วย
ใช่ครับจริงๆ เกือบทุกเพลงครับของ BENZALERT ทั้งปุ่มกดห้ามใจเวอร์ชันเกิดหรือว่ารวมกระทั่งใยห่วงเพลงล่าสุดก็จะมีคอร์ดออกมาตามเว็บต่างๆก็
อืม อืม
ใครสนใจก็ไปเล่นได้นะครับมีคอร์ดกีตาร์ก็คอร์ดเปียโนครับมีหมดครับก็เอาไปเล่นเยอะๆนะครับใยห่วง <laughs> มีมันมีส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นเว็บครับเขาทำนะครับพอเราออกเพลงใหม่ปุ๊บเขาก็จะแกะคอร์ดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะอย่าง ตอนนี้อย่างงานแสดงล่ะเรายัง
งานแสดงจริงๆก็กำลังคุยๆเรื่องโปรเจกต์แสดงอยู่นะครับแต่มีให้ติดตามแน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นไปก่อนตอนนี้นะครับแต่ยังไงก็ฝากผลงานปัจจุบันนี้ไว้ก่อนก็คือใยห่วงนะครับอยากให้ได้ติดตามกันนะครับแต่มีผลงานล่าสุดก็คือปฏิทินนะครับ
พักอยู่ อ่า
จะจัดเป็นเอ่อเขาเรียกว่าคอทรายด้วยนะครับจะมีเอ่อ
อ่ะ
ปฏิทินให้ร่วมซื้อแล้วก็ร่วมเขาเรียกว่าร่วมลุ้นสิทธิ์ในวิดีโอคอลกับผมในวันวาเลนไทน์ตอืนนี้มีโปรเจกต์นี้นะครับยังไงก็ฝากไปซื้อด้วยนะครับ
อืม อ ม ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ดูคอนเสิร์ต Ticket นะครับไปใครอยากวิดีโอคอลผมในวันวาเลนไทน์เนี่ยแนะนำเลยนะครับซื้อเยอะ
อ่า อ่ะอ่ะไหนๆพูดถึงปฏิทินแล้วปฏิทินมีความความพิเศษยังไงตอน
อ่ะ ความพิเศษของปฏิทินก็จะมีตัวหนังสือทุกๆเดือนนะครับ จะเป็นผมเขียนลายมือเองทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีคำที่ในแต่ละเดือนมีความสำคัญยังไง ผมก็จะเขียนความใยห่วงความเป็นห่วงไปในทุกๆเดือนของเดือนนั้นๆนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเดือนนั้นๆผมก็จะเขียนบรรเลงไปนะครับถ้าใครอยากอ่านก็ต้องซื้อครับนะครับ
อืม
ผมไม่บอกหรอกว่าผมเขียนอะไรบ้าง <laughs> คือเขียนไว้ก็คือทุกๆเดือน
อ่าอ่า
นะครับ เขียนเป็นในใส่ใน iPad ไว้แล้วก็ไปทำเป็นเอ่อเขาเรียืกว่า
อืม อ ม
กระบวนการของเขาครับใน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 เขาเรียกว่าในรูปแบบของปฏิทินนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอัลบั้มอ่าอ่าอ่าแอบดูหน่อยอ่า
นี่นี่นี่ เขามีปฏิทินมาให้นี่ครับเขาจะเป็นแบบนี้ที่ผมเขียนเองนะครับ
อ่า
ไม่ได้แบบพิมพ์คอมพิวเตอร์นะครับ
อ่าเป็นลายเป็นลายมือเรา
<laughs> เป็นลายมือตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีทุกๆเดือนครับ อันนี้เป็น simple ครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นความใยห่วงไปข้อความนะครับ แทนความรู้สึกที่ผมมีให้กับแฟนคลับนะครับถ้าใครอยากอ่านก็ต้องซื้อไปอ่านใช่ครับ
ถ้าอยากเห็นก็ต้องซื้อ
นั่งดูตลอดปีเลยนะครับ
มีจำนวนจำกัด
เขาบอกว่าจำกัดนะครับ รีบซื้อนะ <laughs> ต้องรีบซื้อนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เพียง สามสิบ สิทธิ์เท่านั้นที่จะได้ร่วมคอไซน์กับผมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า อืม จริงๆถ้าเกิดมันไม่มีช่วงโควิดเนี่ยน่าจะได้เจอกันกับแฟนคลับ
อ่ะ อ่าใช่ครับได้เขาจะมีเอ่อแฟนมีตกันครับตอนแรกนะครับ
อันนี้ อืม
ได้ร่วมเอ่อเปิดใยห่วงด้วยได้ร่วมแจกปฏิทินด้วยนะครับ
อืม
ก็ เสียดายนะครับว่ามีโควิดติดมาซะก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
อืม
มันอาจจะเป็น เอ่อช่วงเวลาดีๆในการ <laughs> คุยกันผ่านวิดีโอคอลก็ได้นะครับแต่ว่าช่วยมาตรการนะครับลด
อ่าตัวต่อตัวไป อ่า
ความเสี่ยงซึ่งกันและกันนะครับโดย social distancing
อืมอ่าอย่างสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็คือเกิดเรากระทบยังไงบ้าง
ครับ กระทบยังไงก็เลือก
นอกจาก แฟนมิตที่ไม่ได้เจอหน้า
เรื่องงานก็ก็เลื่อนไปเยอะนะครับ ยกเลิกไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ จริงๆก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า คอนเสิร์ตโปรโมทเพลงนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็เลื่อนไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมีความสุขผ่านออนไลน์กันได้นะครับ ติดตามการผ่านออนไลน์ก็ได้ทางไลฟ์ทางอะไรต่างๆนะครับ มีให้ได้ติดตามแน่นอนนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้หายไปไหนแน่นอนถึงตอนนี้ผมกำลังเรียนปีสี่ฝึกงานอยู่ด้วย ก็
อ่า
แฟนคลับก็อาจจะคิดถึงบ้างนะครับ ผมก็คิดถึงนะครับ แต่ว่า ด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ เราก็แบ่งเวลาให้กับเขาได้ได้มีความสุขกันอย่างแน่นอนครับ
เกิดหมดโควิดก็คือโปรเจกต์ต่างๆที่เตรียมให้สำหรับแฟนคลับจะกลับมาไหมจะได้เจอหน้ามีงาน
ครับ กลับมาแน่นอนครับ เพราะว่าเราก็ plan อยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าเราก็ปรับตัวพยายามปรับตัวให้เข้ากับทุกๆสถานการณ์ที่ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับ ก็ เรื่อยๆครับ ก็มีความสุขอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงไม่ได้เจอกันก็เก็บความคิดถึงไว้นะครับ
อืม
เผื่อเรามีงานวันไหนก็ออกมาเจอกันได้นะครับ ถ้าทุกๆอย่างดีขึ้น ถ้าทุกอย่างปลอดภัยก็ได้เจอกันแน่นอน ซิงเกิลต่อไปขออุบไว้ก่อนนะครับตอนนี้อยู่
อ่า
ในเรื่องของการ
เขียนเพลง
ทำอยู่ใช่ครับแต่ว่า อยากให้ฟังเพลงใยห่วงกันเยอะก่อนเอาให้ครบล้านวิวก่อนตอนนี้นะครับตอนนี้ก็
อ่าตอนนี้ใกล้ยัง
ยังครับก็เหลืออีกประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็น feedback ที่ดีนะครับอยากให้ครบล้านวิวเร็วๆนะครับก็ช่วยกันปั่นช่วยกันเชียร์ช่วยกันคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับใยห่วง
อืม ทีนี้เรามีแต่โปรเจกต์ที่กำลังคุยเหรอหรือว่ายังไงการแสดง
ใช่ครับมีแต่โปรเจกต์ที่กำลังคุยเขายังไม่ได้ confirm อะไรมากนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้ด้วยไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงตอนไหนนะครับแต่ว่าเราคุยกันไปแล้วนะครับแต่มีแน่นอนให้ได้ทุกคนได้ติดตามแน่นอน
อือฮึ อือฮึ กี่โปรเจกต์กี่โปรเจกต์
ยังบอกไม่ได้ครับ
อ่า
กี่โปรเจกต์ยังบอกไม่ได้แต่อุบไว้ก่อนนะครับแต่มีให้แน่นอน
<laughs> คุยไว้ก่อน เรื่องบทเรื่องอะไรก็คือคุยกันแล้วสไตล์แนวไหนอะไร
เรื่องบทจริงๆเอาเขาโครงเรื่องก่อนครับตอนนี้คุยเรื่องเรื่องก่อนว่าจะเป็นแนวไหนนะครับแต่เรื่องบทเนี่ยเรายังไม่ลง
อ่า
detail ลึกขนาดนั้นตอนนี้ครับ
อือหือกับทางค่ายไหนยังไง
แต่ครั้ง ยังครับ
บอกไม่ได้
<laughs> ยังบอกไม่ได้นะครับ
ต้องให้ติดตามทางไหนได้บ้างแฟนคลับ
ให้ติดตามทาง BENZALERT Crew เลยครับ
อ่า
ก็เป็นทวิตเตอร์ของผู้จัดการผมนะครับที่คอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ติดตามทางโซเชียลมีเดียของผมนะครับทั้ง Facebook Twitter ไอ จี นะครับผมอัปเดตให้ทุกคนได้รวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ